ออกจากเชียงคานมุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดน่าน เมืองแห่งสายหมอกและขุนเขา วันนี้กิจกรรมเพียบ แวะทานร้านเด็ดก๋วยเตี๋ยวเรือนไม้โบราณ 100 ปี แล้วต่อที่พระธาตุแช่แห้ง พระธาตุขึ้นชื่อของจังหวัดน่าน ถ่ายรูปกระซิบรักบรรลือโลก จุดไฮไลท์ของวัดภูมินทร์ เดินชมวิวใต้ซุ้มลีลาวดี พักโฮมสเตย์ดื่มด่ำกับธรรมชาติ กินสตรีทฟู้ดที่ถนนคนเดิน พร้อมแล้วไปตะลุยกันเลยค่ะ อยู่ลาวสั่งสินค้า Shopee Lazada ง่ายๆ เหมือนมีผู้ช่วยส่วนตัวดูแลคุณ มีบริการสั่งสินค้าให้ เช็คสินค้าให้ จ่ายเงินปลายทางให้ สนใจสั่งสินค้าเพียงสแกน QR Code ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ ช้อปปิ้งสินค้าแฟชั่นราคาถูกๆ มีสินค้าหลากหลายเข้าใหม่ทุกวัน รับโปรโมชั่นส่วนลดมากกว่า 50% ในไลฟ์สด ติดตามเราได้ที่เพจสบายดีมาร์เก็ตหรือเว็บไซต์ sabaidee-market.com ค่ะ สวัสดีค่ะ สบายดีเอ็กเพรสขนส่งไทยไปลาวยินดีให้บริการค่ะ พร้อมมีแอดมินให้คำปรึกษาตลอด 24 ชั่วโมง ส่งเร็ว ส่งไว สินค้าปลอดภัย มั่นใจหายห่วงค่ะ มั่นใจสบายดีเอ็กเพรสได้เลยค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการสบายดีเอ็กเพรสนะคะ สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นวันที่เรามาวันที่1 2วันนี้วันที่3ใช่ไหมพี่มุก ใช่ วันนี้วันที่3นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่น่านไง <laughs> ใช่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดน่านแล้วนะคะ คือระหว่างทางที่มาออกจากวัง เอ้ย ไม่ใช่ ออกจากเชียงคานเมื่อวานนี้นะคะ เราออกจากเชียงคานประมาณช่วงประมาณเที่ยงเนาะ มาถึงที่นี่นะคะ ก็คือหลงทางด้วย เนาะ กว่าจะมาถึงที่พักนะคะ เป็นเวลาเมื่อวานนี้3ทุ่ม ใช่ กินข้าวก็เข้าที่พัก3ทุ่มนะคะ แต่คือระหว่างทางก็ไม่ได้ถ่ายวิวถ่าย ไม่ใช่ไม่ได้ถ่ายดี คือแบบไม่ได้พูดอะไรแล้วนั้นเลย แต่ว่าจะมาเล่าในวันนี้นะคะว่า คือระหว่างทางจากเชียงคานเนาะมาที่จังหวัดน่านนะคะ วิวระหว่างทางเมื่อวานนี้ฝนตกตลอดทั้งวันเลย ตลอดทั้งเส้นทางตั้งแต่จากเชียงคานเนาะจะมาถึงที่น่านนะคะ ตกทั้งวัน ใช่ แล้วก็คือวิวข้างทางอ่ะ ก่อนที่จะเราผ่านจังหวัดอุตรดิตถ์เนาะ แล้วก็ผ่านแพร่ คือเรามาทางนั้นนะคะ ผ่านอุตรดิตถ์ผ่านแพร่ คือตลอดทางฝนตก แล้วก็ฝนตกไม่พอวิวข้างทางคือบอกเลยว่าสวยมาก เป็นวิวที่แบบเป็นช่วงอากาศแบบฝนตกเนาะ ก็จะมีหมอกใช่ไหม มันจะเป็นหมอกอะทุกคน อยู่ตามเป็นเขาเหมือนกับเราอยู่กลางหุบเขาแล้วล้อมรอบแล้วถนนก็คือแบบเต็มไป เขาเรียกอะไรสองข้างทางอาจจะเป็นวิวภูเขา ใช่ แล้วก็จะมีหมอกเต็มเลย คือบอกเลยว่าข้างทางคือสวยมาก ระยะทางระหว่างจากเชียงคานจนมาถึงที่น่านนะคะ ก็คือสวยสวยจริงๆ อันนี้นะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้นะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 9:30 ละ ก็คือทุกคนอาบน้ำแต่งตัวน่าจะเสร็จหมดแล้วเนาะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปเที่ยวกันต่อ แต่ว่าเช้านี้ฝนก็ยังตกเหมือนเดิม ก็คือฝนคิดว่าน่าจะตกสักอาทิตย์หนึ่งอะคิดว่านะคะ ก็วันนี้เราก็จะไปแบบ ฝนตกปล่อยๆเนาะก็จะไปขึ้นไปเปลี่ยนที่พักกันนะคะ วันนี้เราพักอยู่ที่ในเมือง แต่วันนี้เราจะไปพักอยู่บนเขา แต่ดูอีกทีหนึ่งก่อนว่าจะเป็นที่ไหนนะคะ เดี๋ยวเตรียมตัวเสร็จแล้วเก็บกระเป๋าเสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันนะคะ ก็จะมีสมาชิกเหมือนเดิมอ้าวไปด้วยไหมคะ ไปด้วยไหมเนี่ย ใครจะไปเที่ยว ใครจะไปเที่ยว อ่ะดูตาซะก่อน โอ้โห ไปเที่ยวด้วยไหม <laughs> โอเค พร้อมแล้วก็จะออกเดินทางเก็บกระเป๋าเดินทางกันต่อค่ะ โอเคค่ะทุกคนหลังจากที่ไอเนาะกับทีมงานเก็บของเตรียมตัวเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อนะคะไป โอเค ไปค่ะเดินทางกันต่ออ้าว เจอบอสพอดี สวัสดีตอนเช้าค่ะบอส
โอ้โห เป็นยังไงบ้างเมื่อคืนหลับสบายไหม
<laughs> หลับสบายมากเพราะว่า
หลับสบายใช่ไหม
เราเดินทางกันแบบยาวนานมากวันนี้
โอ้โหมาถึงแบบค่ำๆเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่าฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะโอ้โหกดช็อกโกแลตกินก่อนนะอ่ะแล้วเป็นไงบ้างวันนี้เตรียมตัวพร้อมไหม
อ่ะวันนี้
อ่ามาตรงอ่ะ
เตรียมตัวพร้อมแล้วนะคะ
อือหือ
พร้อมที่จะเดินทางไปเที่ยวต่อที่จังหวัดน่านนะคะ
อือหือ
วันนี้
อ่า
คือ เป็นไงบ้างคะบอสตั้งแต่ระยะทางมา
เมื่อคืนเราเดินทางตั้งแต่เราต้องบอกว่าเราพักที่เชียงคานก่อนใช่ไหมเพราะเราต้องบอกว่าเรามาจากหนองคาย
ใช่ค่ะ ใช่
ใช่ไหมแล้วเราก็วิ่งมาที่พักที่เชียงคานหนึ่งคืนแวะเที่ยวที่เชียงคานหนึ่งคืนก็ที่เที่ยวก็แบบถนนคนเดิน
ใช่ค่ะ อือฮึ อือฮึ
อะไรอย่างนี้เนอนแล้วก็มีที่ถ่ายรูปมีเขาเรียกว่าอะไร
ค่ะ
activity กิจกรรมให้ทำเนาะก็เชียงคานนอนพักที่เชียงคานที่หนึ่งคืนที่
ค่ะ
ชิค
ชิคเชียงคานนะคะ
ชิคเชียงคานเนาะแล้วหลังจากนั้นก็คือจากหนองคายไปเชียงคานประมาณ100กว่าโล
168 กิโลจากหนองคายมาเชียงคานนะคะ
อือฮึ อ่าฮะแล้วหลังจากนั้นก็คือเราก็วิ่งจากเชียงคาน
มาที่น่าน
น่าน300เท่าไหร่นะ
375 กิโล
375โลเนาะแต่คือเมื่อวานนี้เรามาเรื่อยๆเนาะแล้วก็ฝนก็ตกตลอดทางด้วย
ใช่ค่ะ ใช่
เราก็ขับไม่ได้เร็วมาก
อือฮึ
ก็เลยมาถึงประมาณเกือบๆ2 ทุ่มประมาณนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
ก็มาแวะ แพะพัก แวะพัก
พักเออ พัก <laughs> ฮอปอินค่ะ
<laughs> แวะพักที่ฮอปอินเนาะหนึ่งคืนเพื่อชาร์จแบตแล้ววันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างน้องอายเรา plan ๆกันไว้
อู้ ไปหลายที่มากเลยค่ะวันนี้
นะฮะลอง sample ให้เพื่อนๆดูมีอะไรบ้าง
อ่ะ จะไปสปัน
สปันก็คือห้ามพลาดอยู่แล้วเนาะ
ปัว ใช่สปัน
สปันแล้วก็
ปัว
ปัว
อือฮึ
แล้วก็
บ่อเกลือ
อ่าฮะ
วัดภูมินทร์
อ่า
ถนนหมายเลข3
โอ้โหแต่ละที่ไฮไลท์ไฮไลท์ทั้งนั้นเลยแล้วก็คาเฟ่ที่เด็ดก็ต้องเห็นเขาบอกว่าหยุดเวลา
อืม จุดไฮไลท์ใช่ค่ะ หยุดเวลาคาเฟ่ใช่
อ่าฮะแล้วก็มีวัดอะไรอีกที่เราแบบ
เป็นวัดดังของที่นี่เลยก็ว่าได้นะคะเป็นพระธาตุ
อือหือ
แช่แห้ง
อือหือก็คือเป็นสถานที่สำคัญของที่จังหวัดน่านเลยเนาะที่ใครมาก็ห้ามพลาดเลยเนาะ
อือฮึ ใช่ค่ะ อือฮึ
มีอะไรอีกไหมไฮไลท์ไฮไลท์
วันนี้8ที่
ประมาณ7-8ที่ประมาณนี้เนาะก็คือเดี๋ยวเราจะพยายามแบบถ่ายเพื่อนๆดูให้ครบแล้วกันเนาะแต่ว่าก็ไม่รู้จะทันหรือเปล่าอาจจะแบบแบ่งกันเป็นออกเป็นสัก2
ใช่ค่ะ ค่ะ
EP ก็ได้หรือว่าถ้าเกิดว่าถ่ายครบก็อาจจะเป็น1 EP เนาะจะพยายามรีบถ่ายเพราะฝนตกด้วยไง
ใช่ฝนตกทั้งวันเลย
ง่ายก็แบบ ใช่คือการเดินทางก็อาจจะแบบลำบากนิดนึงเนาะแล้วก็เราจะไปพักที่ ไม่แน่ใจว่าอยู่ในสปันหรือว่าอยู่ปัวเนาะวันนี้
ค่ะ ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวจะ
อือฮึ
ถ่ายให้เพื่อนดูอีกทีหนึ่ง
อ่า ว่าที่พักเป็นยังไงบ้างเนาะสวยแค่ไหนเนาะอ่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่ขอทานช็อกโกแลตสักแก้วหนึ่งแล้วเราไปลุยกันเลยดีกว่าน้องอายไป
ค่ะ โอเค ได้ค่ะ แล้วก็ออกเดินทางพร้อมกันเลยไปค่ะ
ไปโอ้โหวันนี้ไม่ได้ตั้งใจนัดกันนะคือแบบว่า
ซื้อเสื้อเหมือนกัน <laughs> ใช่ค่ะ
คือไม่ได้นัดกันนะแต่ว่าเดี๋ยว พี่ว่าเดี๋ยวจะไปแวะถนนแบบหาเสื้อแบบ
ขอจวนหน้าใช่ไหมคะโอเค
พื้นเมือง ใส่สักตัวหนึ่งไปเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปเลยไป
ได้ ไปเลยค่ะ โอเคเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตอนเช้าเนาะ เดี๋ยวอาจจะมาทานอาหารเช้าที่นี่นะคะ จะเป็นสหายก๋วยเตี๋ยวเรือเรือนไม้100 ปีค่ะ หิวแล้วเข้าไปกินพร้อมกันเลยค่ะไป
ก๋วยเตี๋ยวเรือนไม้100 ปี ร้านดังในย่านนี้ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวสูตรโบราณมีมานานกว่า 100 ปีแล้วค่ะ ร้านนะคะจะตกแต่งออกสไตล์จีน แถมมีมุมถ่ายรูปเก๋ๆด้วย ส่วนราคาก็ถูกเมนูหลากหลายมากๆเลยค่ะ หน้าตาน่าทานมากๆ อร่อยแค่ไหนดูจากการที่น้องมาเวลกินได้เลยค่ะ
โอเค หลังจากที่เรากินข้าวเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เช็คบิลแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวต่อไปและทีมงานแล้วก็บอสนะคะ จะพาทุกคนไปไหว้พระกันค่ะ เดี๋ยวจะไปดูว่าไปวัดไหนไปพร้อมกันเลย ตอนนี้ไอก็ถึงวัดพระธาตุแช่แห้งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปกราบไหว้พระธาตุด้านในพร้อมกันค่ะไป ค่ะตอนนี้นะคะไอก็ได้ดอกไม้มาแล้วนะคะ ก็คือจะบูชาดอกไม้อยู่ด้านหน้านะคะ เดี๋ยวต่อไปไอจะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ วนรอบพระธาตุ3รอบค่ะไป
วัดพระธาตุแช่แห้งเป็นพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองของชาวน่าน มีอายุราวๆกว่า 600 ปีเลยค่ะ เป็นสถานโบราณ สถานที่งดงามที่สุดแห่งหนึ่งของล้านนา เป็นวัดเก่าแก่ที่งดงามมากๆ และเป็นพระธาตุประจำปีเกิดของคนเกิดปีเถาะ และยังเป็นอนุสรณ์ของความรักและความสัมพันธ์ระหว่างเมืองน่านกับเมืองสุโขทัยในอดีตอีกด้วย และนี่นะคะก็เป็นพระวิหารพระทันใจ สร้างด้วยคอนกรีตหลังคามุงด้วยกระเบื้องดิน และรอยพระพุทธบาทจำลองที่มีการบูรณะใหม่ให้งดงามมากยิ่งขึ้นค่ะ
หลังจากที่พาเพื่อนๆนะคะวนรอบพระธาตุครบ3รอบแล้วนะคะ เดี๋ยวอาจจะมาไหว้พระธาตุแล้วก็ขอพรกันค่ะ ก็หลังจากที่อายพาเพื่อนนะคะวนรอบพระธาตุ3รอบเนาะแล้วก็ได้กราบไหว้พระธาตุนะคะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวต่อไปอาจจะพาเพื่อนนะคะ ไปวัดต่อไปกันค่ะไป ตอนนี้นะคะไออยู่ที่หน้าวัดภูมินทร์นะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆนะคะเข้าไปกราบไหว้ แล้วก็ไปดูบนฝาผนังในวัดนะคะ ว่าเขามีตำนานอะไรยาวนานแค่ไหนนะคะลืมบอกไปเลยว่าวัดภูมินทร์นี้นะคะเขาจะอยู่ตรงข้ามกับถนนคนเมือง ที่จังหวัดน่านเขาจะเรียกว่าถนนคนเมืองนะคะ จะอยู่ตรงข้ามกันเลย คือโซนนี้จะเป็นแบบโซนกลางเมืองโซนท่องเที่ยวนะคะ เดี๋ยวไอก่อนอื่นเลยเดี๋ยวจะพาเข้าไปไหว้พระทำบุญกันก่อนเนาะไป ตอนนี้ไอก็เข้ามาถึงในวัดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปในโบสถ์เนาะแล้วก็ไปไหว้พระกันนะคะไป
ภายในพระอุโบสถนะคะ ก็มีพระพุทธรูปขนาดใหญ่ 4 องค์ หันพระพักตร์ออกไปทางด้านประตูทั้ง 4 ทิศ ประดิษฐานไว้ให้เราได้กราบไหว้สักการะขอพร เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองค่ะ และวัดภูมินทร์นะคะ ก็ได้สร้างขึ้นเมื่อราวปีพ.ศ. 2139 และเป็นพระอุโบสถจัตุรมุขหลังแรกของประเทศไทย และต่อมานะคะวัดภูมินทร์ก็ได้รับการบูรณะครั้งใหญ่เมื่อปีพ.ศ. 2410 ใช้ระยะเวลารวมเกือบ 7 ปี และได้สันนิษฐานว่าในการบูรณะครั้งนี้ ทรงได้รับสั่งให้วาดภาพจิตรกรรมฝาผนัง ภายในพระอุโบสถจัตุรมุข ซึ่งรวมทั้งภาพที่มีชื่อเสียงเช่น ปู่ม่าน ย่าม่าน หรือกระซิบรักบรรลือโลกนั่นเองค่ะ และนี่นะคะก็เป็นประวัติคร่าวๆของวัดภูมินทร์ค่ะ หลังจากนี้เราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวกันต่อค่ะ และสถานที่ที่เราจะไปต่อนั่นก็คือพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติน่านนั่นเอง แต่เราพลาดนะคะไม่ได้เข้าไปด้านใน เพราะพิพิธภัณฑ์ปิดก่อนเรา เราก็เพียงได้แต่เก็บภาพด้านนอกนะคะ มาให้เพื่อนๆได้ดูกัน ส่วนภายในพิพิธภัณฑ์นั้นนะคะ จะจัดแสดงศิลปะโบราณวัตถุต่างๆนะคะ และสิ่งสำคัญที่สุดก็คืองาช้างดำ ซึ่งงาช้างดำนี้นะคะ ถือเป็นของคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดน่านเลย และด้านหน้าพิพิธภัณฑ์นี้นะคะ ก็มีซุ้มต้นลีลาวดีที่ขึ้นเรียงรายแผ่ขยายกิ่งก้านโน้มลมเอียงเข้าหากัน กลายเป็นอุโมงค์ต้นไม้ยิ่งใหญ่สวยงามมากๆเลยค่ะ เรียกได้ว่าจุดนี้นะคะเป็น signature อีกจุดหนึ่งของจังหวัดน่านเลยก็ว่าได้ค่ะ
ก็หลังจากวันนี้นะคะที่ไอพาเพื่อนๆนะคะมาเที่ยวชมใจกลางเมืองน่านเนาะทั้งวัดภูมินทร์แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็น ซุ้มลีลาวดีนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มาเที่ยวจังหวัดน่านเนาะแล้วก็อยากมาเช็คอินในจุดที่ไอมาวันนี้นะคะ ก็มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวไอจะทิ้ง location มาให้นะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยวกันต่อค่ะ ไปเลย
หลังจากนี้นะคะเราจะเข้าที่พักกันนะคะ ทางเข้าที่พักสองข้างทางบรรยากาศก็เขียวขจีไปด้วยต้นไม้ทุ่งนาวิวธรรมชาติมากๆเลยค่ะ
ถึงแล้วนะคะที่พักวันนี้ไอแล้วก็ทีมงานนะคะ พากันมาพักอยู่ที่โต๊ะโฮมสเตย์นะคะ ที่บ้านนาซาวนะ ก็จะเป็นโฮมสเตย์หนึ่งหลังนะ คือวิวด้านหลังห้องนะคะ แอบไปส่องมาละจะเป็นวิวทุ่งนาเดี๋ยวไอจะพาเข้าไปดูนะคะ ก็ที่พักที่นี่นะคะ พัก1ห้องแต่1ห้องนั้นสามารถพักได้ถึง4คนด้วยกัน เดี๋ยวจะพาไปดูห้องเนาะก็รีวิวห้องพร้อมกันเลย เดี๋ยวไปพร้อมกันเลยค่ะไป
และนี่นะคะก็เป็นห้องพักของเราค่ะ ภายในห้องพักก็จะพักได้ทั้งหมด 4 คนด้วยกัน มีเตียงเดี่ยว 2 เตียง และเตียง 2 ชั้นอีก 1 เตียงนะคะ ภายในห้องถือว่าโอเคเลยค่ะ เราไปดูโซนห้องน้ำกันดีกว่าค่ะ ห้องน้ำก็ใหญ่พอสมควรเลยนะคะ แบ่งโซนเปียกและโซนแห้งชัดเจนเลย เพียงแต่ว่าไม่มีเครื่องปรับน้ำอุ่นเท่านั้นนะคะ น้ำจะเย็นมากๆ และไม่พอเท่านั้นนะคะ ด้านนอกมีอ่างใหญ่ไว้ให้ด้วย และวิวด้านหลังห้องนะคะ สวยงามธรรมชาติสุดๆเลยค่ะ ทุ่งนาเขียวขจี ที่ชาวบ้านกำลังทำนาปลูกข้าวกันอยู่เลยค่ะ พี่เจ้าของที่นี่นะคะ น่ารักแล้วก็ต้อนรับดีมากๆเลยนะคะนำมะพร้าวสดมาต้อนรับด้วย โอเค เดี๋ยวต่อไปขออนุญาตไปเก็บของเก็บสัมภาระนะคะ เข้าที่พักก่อนเนาะเดี๋ยวเราจะไปเจอกันอีกทีหนึ่งที่ถนนคนเดินนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยว ตอนนี้ก็เป็นเวลาสักประมาณ2 ทุ่มนะคะ เดี๋ยวต่อไปไอจะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ ไปทานข้าวเย็นกันที่ในเมืองเนาะที่ตลาดคนเมืองนะคะ หรือถนนคนเดินจังหวัดน่านนั่นเอง เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศตอนเย็น มาถึงแล้วนะคะ ตอนนี้ไอกับทีมงานแล้วก็บอสนะคะ เราก็มาถึงที่ถนนคนเมืองหรือถนนคนเดินจังหวัดน่านนั่นเองนะคะ ก็ใช้เวลาออกจากที่พักประมาณ 10 นาทีก็ไม่ไกลนะคะ คือจะบอกว่าถนนคนเดินที่นี่ละแวกนี้นะคะ มีแหล่งท่องเที่ยวเยอะมาก ก็จะมีวัดภูมินทร์เนาะที่ไอพามาตั้งแต่เมื่อเช้าเนาะแล้วก็จะมีพิพิธภัณฑ์แห่งชาติจังหวัดน่านนะคะ แล้วก็ตรงข้ามนี้จะเป็นวัดพระธาตุช้างค้ำนะคะ เดี๋ยว ไอจะพาเพื่อนๆนะคะ เข้าไปดูบรรยากาศถนนคนเมืองหรือถนนคนเดินของจังหวัดน่านที่นี่พร้อมกันนะคะ ว่าเขามีอะไรขายบ้างแล้วก็บรรยากาศจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเข้าไปพร้อมกันเลยไป ไปค่ะ เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยเนาะว่าถนนคนเดินที่นี่เขามีอะไรทานบ้าง แต่ส่วนมากก็จะเป็นแบบพวกของทานเล่นนะคะ ก็จะเหมือนถนนคนเดินทั่วๆไปแหละ แต่บรรยากาศก็จะแตกต่างกัน เนาะบรรยากาศก็จะแตกต่างกันก็ที่อยู่ที่น่านเนาะเขาจะเป็นเมืองแบบเมืองเนิบๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูคือวันนี้ฝนตกด้วยนะคะอาจจะคนอาจจะยังไม่อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่เนาะแต่ว่าก็มีร้านขายของแบบเต็มเอี๊ยดเลย ก็ส่วนมากจะเป็นของกินนะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณสักประมาณ2 ทุ่มกว่าแล้ว เดี๋ยวหาของกินเล่นกันนะคะ แล้วก็ไม่ถึงกับเชิงกินเล่นหรอกเราก็จะซื้อ ไปทานเป็นกินข้าวเย็นด้วยนะคะไป เข้าไปพร้อมกันเลยเอาอะไร
อยากเอากรอบๆอย่างเดียวไม่เอาใช่
ตัวไหนชี้ให้ดูหน่อยสิ
อันนี้
อ๋อจะกินอันนี้เหรอคะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
หนูไม่รู้
อ่ะหนูไม่รู้ <laughs> เขาเรียกว่าโรตี
อ่ะโอเค
ทิชชู่ไร้น้ำมัน
เท่ากับว่า เอาเป็น อันนี้หนึ่งแล้วไอเอาไหนเอาไข่หรือว่าอันนี้
เอาไข่
มุกเอาไข่ปะ
ไม่ใส่
เท่ากับเอาวันนี้หนึ่งแล้วก็เอาไข่สองแล้วก็
ไข่
ไม่ไข่หนึ่งโอเค
โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ได้ของกินคนละอย่างแล้ว
ใช่เราเปิดกันที่
ร้านโรตีเลยใช่
โรตีใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็เราได้โรตีใส่ไข่
อือฮึ
สำหรับน้องอายแล้วก็พี่แล้วก็ของมุกของพี่มุกก็จะเป็นแบบธรรมดานะแล้วก็ของน้องเวลจะเป็น
พี่มุก ใช่ค่ะ เป็นอะไรเป็นอันไหน
โรตีกรอบ อร่อยไหม โอ้โห
โอ้โห
ยัมมี่ไหมคะ
กินทั้งอันทั้งหมดเลย
เออ <laughs> กินให้หมดเลย
<laughs> โอเคป้ายเราไปร้านต่อไปกันต่อ
ไป
ใช่ไหม
โอ้โห
มา
อันนี้
เรามาถึงแล้วเราก็ต้องถึงที่ใช่ไหมน้องอายก็ต้องกินลำไยจากสวน
ค่ะ อันนี้ลำไยจากสวนเลยไหมคะ โอ้โห
โอ้โห
ลำไยสดๆจากสวนเลยนะคะ
เอาไหม
ดูลูกใหญ่มาก น้องเบลกินไหม ไม่เอาเหรอคะ
จะเอาหลอดให้ป๊าป๊า
อ๋อ
เอากี่แก้วเอาไหมลำไยจากสวนน้องอาย เพียบเลยได้เนื้อคุ้มๆจุกๆเลยนะ
ได้เนื้อเยอะมาก
เนื้อเยอะมาก
<laughs> ใช่
ไปราคาแค่30 บาทเอง
ค่ะไป อ่า อย่างที่บอกนะคะ ก็คืออาจจะเพราะว่าฝนตกด้วยแล้วก็มาดึกด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะเพราะว่า คือมาถึงแล้วเขาก็จะเริ่มเก็บร้านแล้วนะคะ เริ่มเก็บร้านกันแล้วแล้วก็คนก็ไม่ค่อยมาเดินเพราะว่าเป็นช่วงที่แบบฝนตก ด้วยนะคะอาจถ้าเป็นวันแบบปกติธรรมดานะคะที่แบบฝนไม่ตกแม่ค้าก็บอกว่า คนจะเยอะมากนะคะเยอะมากแล้วก็ของกินก็จะเยอะกว่านี้ด้วยนะ ไปเดี๋ยวเราไป กันต่อ อะ ค่ะก็หลังจากที่พาเพื่อนนะคะเดินถนนคนเมืองหรือถนนคนเดินที่นี่นะคะก็บอกเลยว่าวันนี้อาจจะเป็นเพราะฝนตกด้วยนะคะคนก็จะไม่ค่อยเยอะ
อ่าฮะ ใช่ ก็คือตอนเนี้ยฝนก็ตกอยู่นะเรายืนกลางฝนเลยนะ
ใช่ค่ะ <chuckles>
อ่าฮะร้านข้างหลังก็เลยแบบตอนนี้ก็เริ่มทยอยเก็บละเราก็ได้ของมาอย่างละนิดอย่างละหน่อยเนาะแต่ต้องบอกก่อนเลยถ้าเกิดเพื่อนๆมาเที่ยวที่น่านน้องอาย
ค่ะ ค่ะ
ถนนคนเมืองเนี่ยเขาจะเปิดกันแค่3 วันนะ
วันไหนบ้างคะ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ อ่าฮะแล้วก็จะเริ่มเปิดประมาณสัก5
อ๋อ
โมงเย็น
ค่ะ
แล้วก็จะเริ่มทยอยเก็บเข้ามา3 ทุ่ม
ค่ะ
ก็คือตอนนี้ประมาณ3 ทุ่มละ2 ทุ่มครึ่งแล้วเพื่อนฝนตกเขาเลยเก็บร้านเร็วหน่อยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆอยากมาเดินเนาะก็ต้องแบบเผื่อเวลาแล้วก็มาวันก็เปิดก็คือศุกร์เสาร์อาทิตย์นะ
ค่ะ ค่ะอ่ะโอเค
โอเค เราขอตัวเพื่อนๆกลับที่พักก่อนดีกว่าเพราะฝนเริ่มตกแล้วแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่
ค่ะ ปัวอ่า
ไปเที่ยวที่ปัวถ้าเกิดว่าอากาศดีนะก็อาจจะพาขึ้นไปที่สปันด้วย
ค่ะ
นะป่ะเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เลยนะเพื่อนๆได้
อ่ะ โอเคไป Good night ค่ะ